เมนูวันนี้ ทำข้าวต้มกุ๊ยทานค่ะ กับข้าวก็จะมีไข่เจียวถั่วลิสงทอด ผัดคะน้าน้ำมันหอย ปลาทาเกลือทอด อันนี้กับข้าวข้าวต้มกุ๊ยนะคะ วันนี้ทานข้าวต้มกุ๊ยเบาๆ น่าทานไหมคะ ปลาทาเกลือทอดค่ะ ต้มข้าวต้มกุ๊ยด้วยหม้อไฟฟ้าค่ะ ใส่ใบเตยไปด้วย กับข้าวข้าวต้มกุ๊ยมี4อย่าง น่าทานไหมคะ เข้ามาชมฝากติดตามด้วยนะคะ ทำอาหารบ้านๆให้ชมทุกวันค่ะ อาหารบ้านๆ อาหารง่ายๆ ขอบพระคุณมากค่ะที่เข้ามาชมและติดตาม